ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับคุณผู้ชมในรายการ BLACKLISH Channel ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกม Minecraft Serve เสกสินเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นใน map อ่า Speed Builder Builder อะไรไม่รู้ อังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวคุณเข้าไปในด่านเนี่ยคุณจะรู้เองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณบาสนะครับ หรือว่าช่อง Funny ที วี นะครับผม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค
มา อ่า
โอเคไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
มาเลยครับผม
คุณก็จะรู้เองว่าในเกมมันจะเป็นยังไงเนี่ยครับ
ผมเล่นครั้งแรกนะครับผม มากดเลยครับ
ไป มาแล้วครับผมนี่นะครับ ก็คือหน้าตาของมันนะครับ หลายคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ
เฟรมครับ เล่นยังไงครับเนี่ย
ก็มันมันมันจะให้วางบล็อกตามที่มันสั่งนะ
เล่น ไม่เล่น
ผมก็ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ
จากที่ไปดูคนมานะครับ
ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรก
อันนี้ผมก็
ต้องใช้ความจำใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
ความจำใช่ไหมคุณเฟรม
ใช่แล้วครับความจำ โอ้โห ถ้าพลาดนี่อย่าว่ากันเลยนะครับ ผมนี่เล่นครั้งแรก
เฮ้ยยังไงอะ
เฮ้ย โอ้เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหม นี้
อ้อ ผมจำได้แล้วครับผมคุณเฟรม
เอาอีก แค่นี้เหรอ
ยังไงครับ ผมไม่รู้ ผมทำยังไงอะ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วบาสบาส บาสเสร็จแล้วบาสอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยบาสเฮ้ยด้านบนอีกด้านบนอีกโดดสองครั้งโดดสองครั้ง เฮ้ยปึ๊บเรียบร้อยครับผม
โอเคครับผม ทำเสร็จแล้ว อันนี้ง่าย ๆ ครับ จิ๊บ ๆ จ่อย ๆ หมอยจิ๊บ
อันนี้อันนี้นี่อ่าอะไรนะอันนี้นี่
ๆ นะครับ
เอ่อ ง่ายๆไปนะครับ ตอนนี้
อะไรอะครับ อะไร อะไรนะ อะไรเวลามันอะ อะไรอะ
อ้าวใครจะโดนครับ
อ๋อ
ใครทำช้าสุด โอ้ยไอ้นู่นครับ
ไอ้ เดี๋ยวครับ ไอ้ปลาตัวนี้คืออะไรอะ
ปลาตัวนี้คือน่าจะเป็นปลาที่มองนะฮะ อุ้ย กาลิน่าโอ้โหเดี๋ยวกาลิน่าเด้งนะฮะ
มองอะไรอะ
โอ้ไม่ต้องเอาโอ้สักครู่นะครับกาลิน่าเด้ง
คืออะไรอะเฟรม ผมเล่นไม่เข้าใจแล้ว อะไรเนี่ย
มาครับเฮ้ย เฮ้ย ดอกไม้ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงครับ
กูดูไม่ทันว่ะบาส กาลิน่าผมเด้งนะฮะ
ผมก็ทันไม่ทันเฟรม
แป๊บนึงนะครับ
ผม ผม ผมล่อเขาดีกว่า
โอ้โหกาลิน่าเฮ้ย
ทำไงอะ
ใจเย็น โอ้กาลิน่าไม่ เฮ้ย ทำไงวะ นี่เหรอ นี่ป่ะ กาลิน่าครับเพิ่งทักกูมาครับ กำลังทำนี่อยู่ครับ เฮ้ยบาสบาสทำไงวะ เฮ้ยกูตายแน่เลย
ผม <chuckles> ตายห่าแล้ว
โอ้ย
โอ้โฮ
โอ้
ดูของผมนี่ ดูของผมนี่
ใครโดนวะใครโดน
เฮ้ยผมทำอะไรอ่ะ
โอ้ของกูโดน
ผมทำเหมือนหมก ไหนคุณเฟรมอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ ไม่เอือ
ของปวดหัวว่ะ
มา เรามากดอีกตาเลยนะโอ้โหไอ้สัตว์นะเมื่อกี้ตายไปคนตายคนที่สองนะคุณบ้าตายเป็นคนที่อะไรครับ
หนึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ
มันก็บังคับกูเล่น
มาแล้ว
ผมมาละ
โอ้โห
ไม่ให้ผมเล่นยังไงอ่ะ
ไปมาทีแรกก็ตายแล้วนะครับผม
ผมผมผมทำเป็นปวดหัวอ่ะ
ฝีมือคัดกากนะครับตอนนี้โอ้โหอันนี้ง่ายๆอันนี้
ผมทำเป็นปวดหัวเลยครับ อะไรไง
ง่ายมากนะตอนนี้ กระจก
เออ
กระจกตรงกลางอันนี้ก็ลายนะครับ
จบควยอะไรล่ะ
เอ้า
ฐานอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ย
นี่
เอ้ามัน
สาม ห้า เจ็ด
หนึ่งสอง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ
อะ
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  แล้วก็อ่า นี้ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ทำไงวะ
ตัวแมวเฟรม
อันนี้นะครับ
ลาก่อย
ทำไมวะลืม เอ่อ น่าจะไปอีกชั้นหนึ่ง
ลาก่อยเฟรม
ยาบาดยา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไงต่อวะเนี่ยอ๋อนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยโอ้โหถูกด้วยสุดยอดมากครับผมตอนนี้ เย้
โอ้โหผมคนเดียวผิด <chuckles>
โอ้ยไอ้นี่มันบ้านอะไรเนี่ย
ผมว่าผมโดนผมโดนผมโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงนี้เนี่ยไอเนี่ยมันว่าอะไรไม่รู้ คุณบ้านไหนเนี่ย
ฮะ ผมผมโดนผมโดนผมโดน
เฮ้ยผมถูกอะบาส
เอ้าผมก็ถูกไง
อะไรวะเนี่ย อะไรนะครับผมอะไรวะเนี่ยอะไร
เฮ้ยกูงงว่ะ
ตรงนี้โอ้โหกระดิ่งหน้ามาแล้ว
สองสามสี่ห้าหก
ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
สองสามสี่
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ห้าหก
เฮ้ยมีมีมีกี่ชั้นนะมีกี่ชั้นบาสมีกี่ชั้น
หนึ่งสองสามสี่
บาสมีกี่ชั้น
ห้าหก
หกเหรอหนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาทำไมผมจำอย่างนี้นะ
สองสาม
ทำแป้งมั่วเลย
ห้า
รู้เยอะ
อี
โอ้โห
เฮ้ยบาสโอ้โดนแน่เลยกูโดนแน่เลย
กระตุกกระตุกเนาะ
โอ้ยโอ้ยรอดตายไปครับตอนนี้ นึกว่าจะโดนซะแล้ว
เฮ้ย ปรับผิดปรับผิด ออกสิ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมจำได้ผมเคยทำ
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า เอ้ายังไงวะ
หกชั้น เฮ้ยลืมไอ้บาสบาสลืม
ไม่ยังไงกู ลืมควยแล้วกูก็ลืมไอ้เหี้ย
เออ
ทำตามเขาแม่งเลย
นี่เหรอ
เอ้าก็ทำไมแหลกๆเนาะ อ๋อผมรู้แล้วทำไมแหลกนี่ ติดเมฆ
สองสามสี่ห้าหก เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้าหก ว่ากูโดนวะ
เอ้า
กูโดน โดน
โอ้ยผมผิด
โดนละ
ผมทำผิด
กูโดนกูโดนละ กูโดนละกูโดนละเฟรม
คุณบานไปแล้วนะครับผม เออ
อ่าลากอย
ตาก่อยครับเฮ้ยเอาคุณบานครับดูผมอยู่ครับดูผมอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่อันเก่านี่หว่า
เออ
ผมปรับแต่เอฟเฟกต์อะฉะนั้นมันแหลกๆปกติ หวัง กดโปรแกรมหลับโปรแกรมปะวะไม่เป็นไร
ปั๊บเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เฟรมครับผมอยากเล่น Survival Game ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเรารหัสนี้กันก่อนดิ
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นบาสใจเย็น
ผม อยากเปลี่ยนอ๋อ
เออเราเรื่อง
ผมเล่นไม่เป็นเนาะก็บังคับให้ผมเล่นเนาะ
ทำไงวะ ลืมนะครับผม เฮ้ยทำไงวะ นี่ป่ะ เอาเนี่ยอะไรเด้ง เอ้า เดี๋ยวนะอ๋อน่าจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็น่าจะทำอย่างนี้
กลับไปปรับเล่นเดี๋ยว
ทำมั่วนะผม
คุณเฟรมก็ถูกเฉยฮะ
วิ่ง อ้าว ลาก่อย ลาก่อยโอ้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับใครที่อยากให้เล่นแบบนี้ต่อก็สามารถเม้นต์มาได้นะใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็
ผมหัวร้อนครับคุณเฟรมผมหัวร้อนผมเล่นไม่เป็น
ผม บ้านหัวร้อนนะผมก็เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งเล่นอันนี้นะอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะฝึกฝนนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับจุ๊บๆ